สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วครับภาพนั้นยานี้ EP นี้ EP ที่ 69 แล้วนะเจอกันมา 69 รอบนะครับกับ พีเอ็น เกษตร 2018 นะครับอยู่กับผมแท็กซี่เช่นเคยนะครับก็รายการนี้นะครับมีคน ชมอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่า เป็นรายการขวัญใจของทางเพจเลยนะครับก็เพราะน่าจะเป็นการสื่อสารที่ง่ายที่สุดนะครับคือภาพนั้นยานี้นะครับก็คือเอาภาพมาให้ท่านดูนะครับแล้วก็บอกว่ามันเป็นอะไรนะครับแล้วก็บอกว่าให้ใช้ยานี้สินะครับก็ ท่านใดที่มีปัญหา คล้ายคลึงหรือเหมือนกับภาพที่แอดได้นำเสนอก็สามารถที่จะเอาไปเป็นแนวทางแล้วก็หายามาใช้ในการแก้ปัญหาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนหรือว่าหายาไม่ได้ในพื้นที่นะครับอยากได้ยาดีๆเหมือนที่แอดแนะนำก็สามารถที่จะเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับก็ จะแชทเข้ามาทางเพจก็ได้มาปรึกษากันก่อนว่าใช้ยาอย่างไรใช้เท่าไหร่ฉีดตอนไหนอะไรยังไงนะครับราคาเท่าไหร่จะส่งแบบไหนนะครับมีทั้งระบบโอนเงินและเก็บปลายทางนะครับหรือว่าถ้าท่านต้องการโทรมาสอบถามก็โทรเข้ามาที่เบอร์ศัพท์ 0928064466 ได้เลยนะครับโอเควันนี้วันอะไรนะวันจันทร์เนาะจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับอีกแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง2อาทิตย์เนาะประมาณ2อาทิตย์นะครับก็จะขึ้นปีใหม่กันแล้วนะครับก็ยังไงก็ช่วงนี้ใครที่ทำพืชหน้าแล้งนะครับก็ มีการใช้ยาอย่างต่อเนื่องก็ปรึกษากันเข้ามานะครับแอดก็จะพยายามเตรียมยาให้ เพราะว่าอาจจะต้องรบกวนลูกเพจหลายๆท่านที่ใช้บริการแอดอยู่นะ ช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยนะครับมันจะเขาเรียก บริษัทเองจะเริ่มปิด หยุดปีใหม่เนาะแล้วก็ไปเปิดอีกทีนู่นน่ะเกือบเรียกว่า เกือบวันที่7ที่8หรือวันที่10ธันวาไปแล้วมกราปีหน้าไปแล้วนะครับก็จะส่งของไม่ได้เนาะพยายามสั่งของก่อนปีใหม่นิดนึงเนาะบางทีช่วงปีใหม่มันก็จะ ร้านที่ส่งก็ไม่มีแล้วก็คนจะส่งมันก็ยากแล้วอาจจะส่งเยอะพอมีการส่งของขวัญส่งอะไรเยอะๆมันก็จะเกิดล่าช้าวางแผนการใช้ยากันสักนิดหนึ่งนะครับหรือการสั่งของกัน ให้ เขาเรียกอะไรวางแผนล่วงหน้านะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผิดพลาดได้ยาไปไม่ถึงแก้ปัญหาไม่ทันก็เสียหายอีกนะครับโอเคภาพนั้นยานี้นะครับ EP ที่ 69 เรานำเสนอรูปแรกน่าจะเป็น บางคนอาจจะมองออกบางคนมองไม่ออกว่ารูปอะไรนะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับภาพแรกมาเลยนะครับ ภาพนี้นะครับ อยู่ในสวนทุเรียนนะครับก็เป็นช่วงดอกทุเรียนเนาะยังไม่ติดผลเนาะยังเป็นดอกตูมๆอยู่เนาะ เขาไม่รู้ว่าเรียกระยะอะไรนะแอดก็ไม่แน่ใจแต่เห็นตัวหนอนไหมนะมีตัวขนๆคล้ายๆหนอนบุ้งนะครับก็เป็นหนอนไถดอกนะครับก็ถ้าเป็นดอกช่วงแบบนี้นะครับบางทีอาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้ยาหนอนต้องใช้ยาที่มีประสิทธิภาพสูงแล้วก็ เป็นยาพูดง่ายๆเป็นยาเย็นเนาะก็แนะนำให้ยาเป็นยารูปครีมนะ ปกติถ้าเป็นหนอนเป็นขนพวกนี้ส่วนใหญ่อาจจะพวกแนะนำพวกเบต้า เดลต้าอะไรพวกนี้นะครับแต่อันนี้มันเป็นช่วงดอกแอดขอแนะนำที่ มันปลอดภัยแต่ช่วงดอกนิดนึงแล้วกันนะครับก็ตัวแรกอันแนะนำเป็นตัวนี้แล้วกันเมท็อกซี่ฟีโนไซด์บวกสไปนิโทแลมฆ่าตัวคุมไข่ไปเลยนะตัวนี้นะครับ นะครับอันนี้อัตราการใช้ประมาณ 20-25 ซีซีตัวนี้อัตราใช้เดียวกันนะครับ เมื่อกี้นี้จะเป็นกลุ่ม 18 บวกกลุ่ม 5 เนาะตัวนี้จะเป็นกลุ่ม 15 บวกกลุ่ม 22A นะครับโนวานูรอนบวกอินด็อกซาคาบตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับ ทั้งฆ่าตัวคุมไข่เหมือนกันนะ2ตัวนี้เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะ เน้นเป็นรูปครีมนิดนึงแต่ถ้าท่านจะใช้ที่เป็นตระกูลยาน็อกเมื่อกี้ที่แอดพูดก็อาจจะหลบรูปนิดนึงหลบรูปให้เป็นรูปครีมตัวนี้จะเป็นรูป CS นะแกมมาไซไฮโลทินนะครับ 1.5% SC อัตราการใช้ประมาณ 35-40 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับเป็นยาน็อกเย็นนะโอเคแล้วก็มีการตกค้าง ในระยะเวลาหนึ่ง 2-3 วันเนาะไม่จำเป็นต้องฉีดโดนตัวในวันแรกนะพอวันที่2เขาออกมากินหรือว่ามาโดนตัวอีกทีหนึ่งเขาก็ตายได้นะครับโอเคต่อมายังเป็นหนอนตัวนี้น่าจะเป็น ใบกล้วยนะ ภาพนั้นคือเนี่ยหนอนใช่ไหม เป็นพวกหนอนรังหนอนอะไรพวกนี้หนอนอยู่หนอนกระทู้ผักอะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ ใบกล้วยนี่นะครับตระกูลหนอนกระทู้แล้วกันนะครับประมาณนี้ก็ใช้ยาประเภทเดียวกันที่แนะนำแบบนี้เลยก็ได้นะครับเนาะ แบบเดียวกันเนี่ยก็จะปลอดภัยหน่อยหรือว่าอย่างที่บอกเพราะว่ามันไม่ได้ฉีดระยะดอกก็อาจจะลอง ไปใช้ยาที่มัน แรงขึ้นนิดนึงนะครับหรือว่าเป็นเนื้อที่ไม่จำเป็นต้องเป็น รูปครีมก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวไหนอีกเดี๋ยวนะแอดดูก่อน วันนี้ก็หยิบยามาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น EC นะเป็นโปรฟิโนฟอร์ดบวกลูเฟนูรอนอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคอัตราการใช้ประมาณ 25-30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรมีตัวไหนอีกไหมที่เป็นยาหนอนนะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับยาหนอนก็ ดูที่เป็น ยาครีมถ้าไม่ได้จริงๆยา EC ก็หลบช่วงดอกช่วงใบอ่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้นะต่อมาภาพนี้เป็นยอดพริกครับโดนโจมตีด้วยอะไรเอ่ย นะครับภาพนั้นคือ นะครับน่าจะเป็นเพี้ยอ่อนนะครับเพี้ยอ่อนในพริกตอนนี้เพี้ยอ่อนเริ่มระบาดนะในพริกแล้วก็ในหลายๆพืชเองแอดเองก็ขายยาออกไปพอสมควรนะเพี้ยอ่อนส่วนใหญ่แอดจะเน้นตัวนี้ นะครับ เป็นสารกลุ่ม 1B บวก 3A นะเฟนนิโตไทออนบวกเอสเฟนวาริเลตนะครับเป็นยาที่ขึ้นทะเบียนกับเพี้ยอ่อนโดยตรงเนาะ อัตราการใช้ 25-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงในช่วงดอกแดดให้เทคนิคก็คือว่า เอาไปฉีดช่วงที่แดดเริ่มหมดอาจจะเริ่มเย็นแล้วนะครับแดดเริ่มหมดแล้วเริ่มไม่ร้อนแล้วนะครับก็ฉีดได้นะส่วนอีกตัวหนึ่งเพี้ยอ่อนนะแอดแนะนำตัวนี้นะครับแอดใช้ประจำตัวเดี๋ยวนะนี่ ไปไหนแล้วหยิบมาไหมนะครับ แป๊บหนึ่งนะ หยิบไปหยิบมาหาไม่เจอนะครับนี่นะครับกลุ่ม 1B โปรไทโอฟอร์ดสมัยก่อนแอดขายบ่อยมากเพี้ยอ่อนนะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับได้ทั้งเพี้ยแป้งเพี้ยอ่อนอัตราการใช้ 40-50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับก็ฉีดสัก 2-3 ครั้งก็จะดีขึ้นเนาะห่างกันสัก 3-4 วันนะ ต่อมาเอาหนอนอีกแล้วนะครับรู้สึกวันนี้รู้สึกหนอนมาเยอะมากเลยเนาะ มาเยอะกว่าพวกเพี้ยอีกนะนี่นะครับนี่ลูกอะไร ลูกฟักทองนะครับภาพนั้นคือหนอนนั่นเองนะครับมาไถส่วนใหญ่จะไถผิวมากกว่าคงไม่ได้เจาะเข้าไปนะหนอนแบบนี้ก็ใช้ยาเบื้องต้นก็เป็นตระกูลที่แอดแนะนำเป็นรูปครีมแบบนี้ก็ได้นะครับที่แนะนำไปตอนต้นนะครับสองตัวนี้เนาะ ใช้ได้นะครับหรือว่า มันไม่มีดอกแล้วสามารถใช้ได้อยู่นะตัวนี้โปรฟิโนฟาบวกโนวาลูรอนนะครับหรือ ท่านต้องการ จะคุมไข่เพิ่มเติมนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้ นะครับกลุ่ม 18 เมทอกซีฟิโนไซด์แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัว คุมไข่ตัวหนึ่งที่เป็น กลุ่มอะไรดีกลุ่ม 15 ไม่น่าจะหยิบมานะลูเฟนูรอนโนวานูรอนพวกนี้ได้นะครับหรือว่ายาหนอนตัวนี้นะครับเป็น EC เหมือนกันเป็นสารอินด็อกสคาบจากกลุ่ม 22A เหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นยาค่อนข้างดีนะครับคือโดนปุ๊บก็ตายเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะซึมผ่านใบแทรกซึมได้ดีนะครับอาการนี้พวกตระกูลแตงทั้งหลายแตงโมฟักทองอะไรจะต้องเจอนะครับ ใบหงิกๆตั้งขึ้นยอดไม่เดินนะครับใบหงายขึ้นพอเวลาดูยอดพวกนี้มันจะไม่ราบไปกับพื้นมันจะกระดกขึ้นอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือเพี้ยไฟนั่นเองนะครับเพี้ยไฟนะครับเป็นปัญหาสำหรับพืชตระกูลแตงมากๆนะครับยาที่ใช้ตอนนี้ที่มันได้ผลจริงๆเนี่ยมันก็ มีหลายกลุ่มอยู่เหมือนกันแหละนะครับแต่ก็เริ่มที่จะเริ่มดื้อแล้วนะครับพวกกลุ่ม 4A นี่แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับแทบจะเรียกว่าไม่ไหวแล้วนะครับแอดมองว่าเริ่มไม่ไหวแล้วอาจจะต้องใช้เป็นกลุ่มพวกแปลกๆหรือกลุ่ม อันนี้ไปเลยกลุ่ม5ไปเลยนะครับที่มันแรงๆไปเลยนะประมาณนี้เดี๋ยวหยิบให้ดู นะครับ เนี่ยกลุ่ม 5 แอดแนะนำก็ประมาณนี้สไปริโทแลมกับตัวสปิโนแซสนะครับสไปริโทแลมตัวนี้จะเป็น 25% WG อัตราการใช้ประมาณ 7.5 กรัมถึง 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ส่วนถ้าใช้เป็นสปิโนแซสก็คือใช้ประมาณ 20-25 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับแล้วก็ถ้าอันนี้กลุ่ม 5 เนาะถ้าเป็นกลุ่ม 1A บ้างแอดแนะนำตัวนี้ฟอร์มีทเนตไฮโดรคลอไรด์เอาไว้สลับดีครับถือว่าโอเคละนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ถ้าใช้เป็นกลุ่ม 4A ก็ตัวนี้เลยนะครับไทอะโคพิดนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะแรงละนะครับถือว่าใช้ได้ดีนะประมาณนี้แล้วกันนะครับกลุ่มอื่นๆยังเฉยๆอาจจะมีกลุ่มพวกกลุ่ม 23 ก็ได้นะครับสไปโรเตตาแมทก็พอใช้ได้นะครับในส่วนของเพี้ยไฟ มันมีอยู่ตัวหนึ่งแอดไม่ได้หยิบมามันจะบวกกับอิมิดาคลอพิดด้วยนะครับถือว่าโอเคเนาะโอเคภาพนั้น คือเพี้ยไฟนะก็ใช้ยานี้นะครับหรือใช้ยานี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับหรือว่าจะใช้ยานี้โอเคนะครับประมาณนี้นะครับไปต่อเห็นไหมพอพูดถึงเพี้ยอ่อนมาอีกแล้วนะครับอันนี้ในพวกคนที่ปลูกเมลอนเนาะ นี่เพี้ยอ่อนเข้าเรียกว่าเข้าจะเป็นลูกก็ได้จะเรียกว่าเป็นช่วงกำลังเป็นลูกอ่อนเนาะแล้วก็ ดอก ตัวเมียยังไม่ทันได้สลัดเลยนะครับก็เจอเพี้ยอ่อนนะก็แอดแนะนำตัวนี้ นะครับแต่ถ้ากลัวว่ามันจะร้อนนะครับท่านก็อาจจะไปใช้ ตัว อะไรล่ะ แอดไม่น่าจะหยิบมานะตัวอันนี้ก็ได้ครับกลุ่ม29ก็ได้หรือกลุ่มอื่นก็ได้นะกลุ่ม29ฟอนิคามิดก็ใช้ได้นะครับเพี้ยอ่อนหรือว่าจะเป็นนี่ก็ได้นะครับอะเซทามิพิดบวกอะบาตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะน่าจะใช้ได้แต่ก็ต้องระวังไม่แน่ใจรูปนี้รูปอะไร รูป น่าจะเป็น EC หรือเปล่า นะครับ ตัวนี้นะก็ลองใช้ดูนะอันนี้อัตราการใช้ประมาณ 20-25 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แล้วก็มีตัวไหนอีกไหมนะครับที่น่าจะได้นะแอดแนะนำไปแล้วเนาะตัวหรือไม่ก็เป็นสไปโรเตตาแมทนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น โปรไทโอฟอร์ดตัวนี้ก็ได้นะครับ ตระกูลเพี้ยอ่อนเนาะแต่ถ้าหลบเลี่ยงก็อย่างที่บอกใช้กลุ่มพวกอะเซทาอิมิดาที่เป็นรูปครีมหรือว่าไท เนี้ยไทอะโคพิดหรืออันนี้ก็ได้ครับ โคไทอะนิดินอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาที่เป็นรูปครีมก่อนเนาะเพราะว่าจะได้ปลอดภัยต่อการช่วงติดผลอ่อนลูกอ่อนอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมา เจออาการพริกใครเพาะกล้าพริกแล้วเป็นอย่างนี้บ้างนะครับเริ่มรากไม่เดินเนาะเริ่มหนาวเริ่มมีปัญหาเรื่องของอากาศเรื่องของเชื้อรานะครับดูจาก วัสดุเพาะเหมือนจะมีเชื้อราด้วยนะครับก็หลักๆเลยก็ดูเรื่องของเชื้อราที่มาจากทางดินเนาะก็ต้องระวังนิดนึงก็อาจจะใช้เป็นตัวนี้ก่อนก็ได้ที่เราเจอกันบ่อยๆเนาะควินโดซีนบวกอีไตไดอะโซนนะครับผสมพวกนิกราพริกก็ประมาณ 20-25 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรลดไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเรียกว่าฆ่าเชื้อที่มันอยู่ ใน วัสดุเพาะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้ามันมีลักษณะอย่างเงี้ยเป็นตะไคร่เป็น อยู่บนผิววัสดุเพาะนะครับท่านสามารถใช้พวก ตระกูลแคปแทนพวกนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้ผลดีเหมือนกันนะครับหรือว่าอีกทางเลือกอื่นๆนะครับท่านอาจจะใช้เป็นพวกนี้ สารคาร์บอกซิลนะครับคาร์บอกซิลตัวนี้ก็ได้นะครับอัตราการใช้รู้40 20 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก็ นะครับอาจจะต้องมีการกระตุ้นรากและกระตุ้นใบนะหน่อยนะครับกระตุ้นให้มันเขียวนะครับและแนะนำตัวนี้ตัวนำโชคเร่งต้นเร่งใบนะเสริมเข้าไปจะบวกกันไปเลยทีเดียวก็ได้หรือท่านจะ เขาเรียกอะไรสลับคนละรอบก็ได้นะครับตัวยาที่กันโรคพวกก้าเน่าดีๆนะตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับไฮเม็กซาโซนจากกลุ่ม32อัตราการใช้ประมาณ30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผสมน้ำลดได้เลย ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับต้นกล้าเนาะ อันนี้ อันนี้ใครที่เจอต้นทุเรียนหรือต้นไม้ผลนะครับเป็นขุยๆแบบนี้นะครับแล้วแคะออกมาก็จะเจอตัวแบบนี้ ไอ้พวกนี้จะเป็นพวกตระกูลด้วงทั้งหลายด้วงหนวดยาวอะไรพวกนี้นะครับ ด้วงปีกแข็งนะครับส่วนใหญ่ที่เราใช้กันนะครับก็จะใช้พวกสารพวกนี้ สารกลุ่ม 2B ก็คือสารพิโพนิลนั่นเองนะครับก็ฉีดไปได้มันก็จะเคลื่อนย้ายเข้าไปในต้นได้บางทีเขาก็มีการผสมลดทางดินหรือว่าท่านอาจจะใช้ตระกูลพวกยาอื่นๆอย่างเช่นพวกไดโควอสอีมา แมกตินนะครับใส่แบบเขาเรียกเป็น syringe เนาะฉีดเข้าไปที่รูที่หนอนมันอยู่ก็ได้นะครับตัวพิโพนิลนี่ก็ได้นะครับแต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะในการที่จะไปฉีดไล่ทีละรูละรูบางทีมันขึ้นสูงก็อาจจะไม่สะดวกนะครับอาจจะใช้วิธีใช้เนี่ยแหละพิโพนิลเนี่ยฉีดไปได้เลยผสมอีมาหรือผสมตัวสารกลุ่ม 1B อื่นๆเช่นไดโควอสโปรฟิโนฟอสอะไรพวกนี้ฉีดเข้าไปที่ต้นได้เลยนะครับเพื่อที่จะให้มันดูดซึมเข้าไปนะครับ โอเค นะครับต่อมาอันนี้น่าจะเป็นไวรัสอันนี้นำภาพมาจากอาจารย์อุดมศักดิ์นะครับเพจรู้ทันลูกพืชนะครับอันนี้มาให้ดูหลักๆก็เป็นไวรัสของ น่าจะเป็นถั่วลิสง นะครับ อาการเดี๋ยวนี้หลักๆเลยก็มาจากการติดเชื้อจากแมลงหวี่ขาวหรือนะครับเพลี้ยไฟหรือเพลี้ยอ่อนนะครับก็แนะนำคร่าวๆแล้วกันเอายาเรื่องของ แมลงหวี่ขาวเนาะก็จะเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับตัวแรกก็คือสารไพริพอกซิเปนนะครับก็ถือว่า แนะนำกันบ่อยอยู่กลุ่ม 7C อัตราการใช้ 25 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรตัวที่ 2 ที่จะแนะนำนะครับสำหรับแมลงหวี่ขาวคือ ฟูไพราดิฟูโรนตัวนี้นะครับกลุ่ม 4D นะครับตัวนี้อัตราการใช้ประมาณ 20 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ โอเค นะครับอันนี้คือแมลงหวี่ขาวเพี้ยไฟก็ตาม ต้นคลิปที่พูดไปเนาะส่วนเพี้ยอ่อนก็ได้พูดไปแล้วนะครับก็ลองดูผสมผสานใช้ยาป้องกันไวรัสหลักๆคือแมงหวี่ขาวเพี้ยไฟเพี้ยอ่อนนะครับโอเค อันนี้น่าจะเป็นฝรั่งหรือเปล่านะ นี่ตัวอะไรเอ่ยนะครับน่าจะใบฝรั่งนะ จักจั่นเขานะครับพวกนี้ก็ดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับถ้ามีเล็กๆน้อยๆมันก็เห็นว่ามันกินแมลงศัตรูพืชด้วยนะแต่ถ้ามันเยอะๆมันดูดน้ำเลี้ยงก็กิ่งแห้งเสียหายลูกฝ่อไปเลยก็มีนะครับอาจต้องใช้ยาที่มันควบคุมตระกูลเพี้ยจักจั่นได้ก็ยาพูดมาเมื่อกี้นี้ใช้ได้พาริพ็อกซิเฟนฟูไพราดิฟูโรนก็ใช้ได้นะครับหรือตระกูล 4A อิมิดาคลอพิด อะเซทามีพิดอะไรพวกนี้ก็ลองใช้ดูก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ได้แนะนำตัวหนึ่งนะครับไทมีท็อกแซมบวกแลมด้าไซโลทินเป็นลักษณะน็อกด้วยดูดซึมด้วยเนาะเป็นลักษณะแบบนี้ดีกว่าก็โอเคเหมือนกันตัวนี้เป็นรูป zinc เป็นเขาเรียกไม่ใช่ zinc รูป ZC เนาะหรือ CC นะ ZC เป็นลักษณะเขาเรียกกันเป็น เขาเรียกนะมันเป็นรูปผสมใหม่นะครับอะไร concentrate นะแอดจำไม่ได้ละมันเป็นกึ่งตัวยาครีม2อันนะมารวมกันนะครับก็กลายเป็นรูปใหม่แบบนี้ก็ลองใช้ดูได้อันนี้อัตราอยู่ที่5ถึง10 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะอันนี้อัตรานี้เขาแจ้งเรื่องของเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นแอดขอไว้สัก10ถึง15แล้วกันนะครับใครที่จะลองใช้พวกนี้ได้นะครับ โอเคนะครับตัวต่อมาน่าจะใช้ยาเดียวกันได้นะ เป็นพวกไอ เพี้ยหอยเนี่ยเพี้ยบางคนเขาเรียกอะไรนะเพี้ยหอยซาลาเปาเหรอเป็นจุดๆอย่างเงี้ย จุดขาวๆตุ่มๆใหญ่ๆด้วยนะแบบงงๆเหมือนมันเป็นโรคอะไรขึ้นมานะครับก็ตัวนี้ก็ใช้ได้เนาะไทมีท็อกแซมบวกไซฮาโลทินนี้ก็ได้นะครับหรือแนะนำตัวนี้ก็ได้ถ้าตระกูลเพี้ยหอยเพี้ยแป้งอีกตัวหนึ่งก็ใช้โคไทอะนิดินนี่ก็ได้นะครับหรือจะใช้ตัว โพไทโอฟอร์ดนี่ก็ได้นะครับหรือจะใช้ตัว อะไรอีก ตัว มีไหมนะครับ หยิบไปหยิบมาหายไปแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับสไปโรเตตาแมทนี่ก็ได้นะครับอัตราการใช้ตัวนี้ 20 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับต่อไปอันนี้หนักหน่อย อันนี้เริ่มเป็นหนอนชอนใบนะใช่ไหมครับที่ ถั่วฝักยาวเนาะอันนี้เป็นหนักแล้วแล้วก็เชื้อราเริ่มเข้าตามแล้วอันนี้มันจะเริ่มรักษายากนะครับถ้าหนอนชอนใบมีอะไรมาแนะนำกันก็แนะนำตัวนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นสารเบนฟูลคาบจากกลุ่ม 1A นะครับนี่ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้แล้วกัน แกมมาไซฮาโลทินจากกลุ่ม 3A เนาะ 1A 3A แล้วก็แนะนำกลุ่ม 28 อีกสักตัวหนึ่งนะครับเป็นสารไซแอนทานิลิโพนะครับถือว่าโอเคละสำหรับหนอนชอนใบนะสำหรับถั่วฝักยาว 3 ตัวเนี้ย ใช้ได้นะครับ ขออภัยนะครับหรือจะเป็นตัวที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับเป็นอะเซทามิพิดบวกกับอะบาแมกตินเนาะกลุ่ม 4A บวกกับกลุ่ม 6 นะตัวนี้ได้นะเพราะว่าอะบาแมกตินก็ได้หนอนชอนใบอยู่แล้วนะครับอัตราใช้ 20 cc ยังอยู่กันที่ถั่วฝักยาวนะ ใช่ไหม นี่ ดอกถั่วเห็นอะไรตัวดำๆไหมครับ นี่แหละเพี้ยไฟครับก็แนะนำใบเบื้องต้นอย่างที่บอกเพี้ยไฟก็แนะนำพวกกลุ่ม 4A กลุ่ม 1A แล้วก็กลุ่ม 5 นี่นะครับสปินโนแซต ด้วยกลุ่ม 5 เหมือนกันกับสไปนิโทแลมนะเลือกใช้เอาหรือจะเป็นตัวโคไทอานิดินจากกลุ่ม 4A หรือจะเป็นกลุ่ม 1A นะครับฟอร์มิเทเนตไฮโดรคลอไรด์นะครับประมาณนี้นะครับเพี้ยไฟในดอกนะเจอกันบ่อยนะครับภาพนี้ แนะนำไปใบดำๆพวกมะเขืออย่างนี้เจอแมงวีขาวนะครับแนะนำยาไปแล้วไปดูนะต้นคลิปนะต่อมาสักนิดนึงอันนี้น่าจะเป็นพวกเมลอนเป็นพวกตระกูลแคนตาลูปอะไรพวกนี้นะครับนี่เจอ ลาแป้งขาวๆแบบนี้นะครับลาแป้งวันนี้หยิบอะไรมาให้ดูบ้างลาแป้งนะครับ ลาแป้งวันนี้เราหยิบยาอะไรมานะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ลาแป้งนะครับนี่เลย นี่เลยแล้วก็นี่ เห็นไหม นี่ครับลาแป้งวันนี้หยิบมาให้ดู3ตัวเนาะเอาตัวแรกก่อนนะครับไซฟูฟินามิดนะครับบวกกับทีบูโคนาโซนกลุ่ม U6 บวกกับกลุ่ม3ตัวนี้นะ ลาแป้งนะครับตัวที่2จะเป็นตัวนี้กลุ่ม11หรือกลุ่ม3กลุ่ม3นะ อันนี้คลีซ็อก ซิมเมทินนะครับคลีซ็อกซิม นี้ ยาลาแป้งนะครับตัวที่2แล้วตัวที่3ตัวนี้เฟนดิโอไพแลตนะตัวนี้จะชื่อเรียกยากๆทั้งนั้นนะครับ ยาแปลกๆนะโอเค3ตัวนี้อัตราการใช้น่าจะใกล้ๆเคียงกันนะครับประมาณ20 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับโอเคตัวสุดท้ายเนี่ย10 cc นะโอเค ต่อมาใครปลูกมะเขือ เจอแบบนี้ อะไร เพี้ยจักจั่นสีเขียวนะครับอาการ hopper burn นะครับดูดีๆเนาะก็ใช้ยาคล้ายๆกับพวก แมลงหวี่ขาวอาจจะเสริมพวกฟีโนบูคาบเข้าไปบ้างบูโฟเฟซินเข้าไปบ้างก็ได้นะถือว่าโอเคแล้วนะครับประมาณนี้หรืออีกสารหนึ่งนะครับ เพี้ยจักจั่นสีเขียวเนาะโพพ็อกซัว นี่นะครับเพี้ยจักจั่นสีเขียว นี่ก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วกัน นะครับโอเคไปต่อยังมีเวลาอีกสักนิดหน่อยนะครับตอนนี้ใครที่เริ่มปลูกอ้อยเริ่มเจอแล้วสถานการณ์ยิ่งแรงๆแบบนี้เนาะปลายปีเจอแน่นอนนะครับใบดึงหลุดปืดปืดปืดเลยข้างในก็เจอเป็นเขาเรียกหนอนกอนะครับหนอนกออ้อยเดี๋ยวจะให้เห็นภาพแบบลักษณะแบบนี้ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นไอ้นี่แล้วเป็นหนอนไอ้ ด้วงแล้วเนี่ยนะครับ เป็นหนอนกอเนาะแต่หนอนกอมันมีหลายอย่างหนอนกอมันจะมีตัวเล็กๆกับตัวใหญ่ๆหนอนเขาเรียกหนอน ลายครีมอะไรหนอนจุดลายชมพูอะไรเนี่ยแอดจำไม่ได้ละนะครับมันจะมีหนอนตัวเล็กๆก็มีแบบอยู่กันหลายๆหลายๆตัว ในยอดนะครับหรือแบบตัวเดียวเดียวๆก็มีกินไปถึงข้างล่างเลยนะครับหลักๆที่เราใช้กันนะครับก็แนะนำหลักๆเลยก็คือโปรฟิโน ตัวฟิโพนิลนะครับกลุ่ม 2B นะครับก็อัตราการใช้ตอนนี้ที่กรมแนะนำกันอยู่นี่ระดับ200 ซีซีต่อไร่นะครับก็ประมาณ1ขวด1ลิตรก็ประมาณ5ไร่นะครับก็จริงๆอยากให้ลดน้ำแล้วก็ค่อยให้ยามันจะตายดีกว่านะครับหรือว่าท่านอยากจะเสริมเพิ่มเติมก็ใช้กลุ่ม28คอแลนทานิลิโพหรือไซแอนทานิลิโพแบบนี้ก็ได้นะครับฉีดใบอีกทีหนึ่งนะครับจะทำให้ดีขึ้นหรือถ้าท่าน อยากจะ save cost ใช้ 2B และให้ท่านใช้กลุ่ม 1B หรือกลุ่ม 3A ร่วมก็ได้นะครับ 3A ก็ได้แก่พวก ไซเปอร์เมทินเบต้า ไซฟูทินหรือว่าเบต้าไซเปอร์เมทินแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะช่วยเรื่องของแม่บินได้ที่มันจะมาวางไข่เนาะแล้วก็กลุ่ม 1B อย่างที่บอกก็ใช้เป็นโปรฟิโนฟอสไตอะโซฟอสร่วมไปก็ได้นะครับกับตัว ฟิโพนิลนะครับโอเค นะครับยังมีหนอนไถลูกเนาะก็บอกไปแล้วอันนี้เป็นอีกพืชหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ไถดอกทุเรียนอันนี้ไถลูกพุทรานะครับเนี่ยพุทราร่วงเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับมาถึงตรงนี้อาจจะมีเล็กน้อยเป็น พวกโรคพวก แอนแทรคโนส ในตระกูลของหอมนะครับทั้งหอมหัวใหญ่หอมแดงอะไรต่างๆนะครับ ไหนจะมีเรื่องของ ใบจุดสีม่วงด้วยนะครับก็ มีปัญหายังคงเป็นปัญหาหลักของพืชตระกูลหอมเนาะยาอะไรที่เราใช้ได้บ้างก็จะมีพวกนี้ นี่ล็อบลั่นนะ ไอโพไดโอนนะครับนี่เลยตัวนี้นะครับตัวนี้จากกลุ่ม2นะอัตราการใช้อยู่ที่30 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรนะอย่างถุงอย่างนี้อันนี้500 กรัมเนาะ500 กรัมแล้วใช้ได้ประมาณ2ถัง200 ลิตรนะครับ แล้วก็ตัวไหนอีก นะครับตัว เอายาที่มันเป็นหยุดดูดซึมขึ้นมาหน่อยนะแอดหยิบมาไหมอ่ะหลักๆก็จะมีตัวนี้กลุ่ม3โพโคลาดบวกโพพิโคนาโซนตัวนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับหรือจะใช้เป็น ตัวโพพิโคนาโซนบวกกับอะซ็อกซี่โซบินก็ได้นะครับอันนี้ตระกูลพวกยาดูดซึมทั้งหลายกลุ่ม3หรือกลุ่ม11นะครับประมาณนี้นะครับหรือถ้าดีๆนี่ก็มีนี่ ฟูออกซาโซบินนะครับนี่อันนี้ของดีราคาสูงหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับในหอมเนี่ยจะมีพวกโรคเน่าเละแบคทีเรียด้วยนะครับก็อาจจะใช้พวก ยาปฏิชีวนะอื่นๆอย่างเช่นพวกนี้นะครับเจนต้าไมซินซัลเฟตบวกออกซาเตตาไซคลินไฮโดรคลอไรด์นะครับหรือจะ ตระกูลของพวก สารตัวนี้ซิงค์ไทอะโซนะครับใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้มันมีแบคทีเรียด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ก็แอนแทรคโนดเนาะใช้ยาเดียวกันก็ได้นะครับในฝรั่งอะไรพวกนี้ นะครับก็วันนี้ รูปมันเยอะนะครับแอดก็พยายามคัดๆแล้วแหละแต่บางทีก็อยากบอกอีกสักนิดนึงนะครับนี่องุ่นอะไร ราสนิมนะครับราสนิมหลักๆที่แอดแนะนำก็จะใช้เป็น ยาในกลุ่ม 3เนาะนี่ก็ได้นะครับ ฟูไตอะฟอนนะครับนี่ราสนิม นะครับหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นตัวไซโปโคนาโซนนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับราสนิมหรือ2ตัวเมื่อกี้นี้ที่บอกก็ได้นะครับโพพิโคนาโซนบวกซ็อกซี่หรือโพพิโคนาโซนบวกโปโคลาดก็ได้นะครับราสนิมเนาะ ประมาณนี้ นะครับราแป้งพูดไปแล้วนะครับ เรื่องของ ไรนะครับอันนี้ไปแล้วใบไหม้นะครับ อีกสักนิดนึงนะครับ เรื่องของข้าวนะครับตอนนี้จะเริ่มเจอพอเข้าหนาวน้ำค้างแรงนะครับโรคไหม้นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณของอาจารย์อุดมศักดิ์นะครับเพจรู้ทันโรคพืชด้วยนะครับก็ถ้าเป็นพวกใบไหม้ใช่ไหมครับเป็นโรคไหม้เนาะโรคไหม้ก็แนะนำสารไตรคาโซนนะครับแบบนี้ บวกกับคาซูก้าไมซินไฮโดรคลอไรด์ไปเลย หรือจะเป็นไตรคาโซน เดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มันมีทั้งบวกทั้งเดี่ยวเนาะได้ทั้งเชื้อราแบคทีเรียไปทีเดียวเลยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็อีกนิดนึงนะอันนี้เป็นพวกโรคใบขีดนะครับสีน้ำตาลก็มาจากเพจรู้ทันโรคพืชของอาจารย์อุดมศักดิ์นะ ภาพถ้าเป็นแบบขีดสีน้ำตาลเนี่ยยามันมีเยอะนะครับใช้พวกนี้ก็ได้นี่สารเบโนมิลจากกลุ่มหนึ่งเนี่ยใบขีดสีน้ำตาลเนี่ยเห็นไหมครับ แบบนี้ก็ได้เป็นใบขีดๆนะครับแล้วก็พวก ตระกูลนี้ก็ได้นะครับ คลอโรทาโลนิลบวกซอกซี่โซบินนี่ก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าคาเบนดาซิมอะไรพวกนี้ท่านยาพื้นๆก็สามารถใช้ได้นะโอเคอีกสักนิดนึงสุดท้ายแล้วมีใบขีดมีใบไหม้ใช่ไหมครับแล้วก็นี่ใบไหม้ลืมอีกตัวหนึ่งนะครับใบขีดใบไหม้โรคไหม้นะ ไอโซโพไทโอเลนกับไตไซกาโซนจำไว้เลยใช้2ตัวนี้เป็นหลักนะโอเค หมดแล้วนะ โอเค นะครับเดี๋ยวภาพที่เหลือไว้ต่อกันในคลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับเพราะยามันเยอะด้วยบางท่านอาจจะเริ่มสับสนแล้วยามันเยอะเต็มไปหมดนะแอดเองก็สับสนแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับยาเยอะแยะมากมายเลยที่แอดมานำเสนอเนาะผิดพลาดประการใดพูดเร็วพูดช้าพูดถูกพูดผิดขออภัยแล้วกันนะครับก็พยายามจะทำให้เต็มที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้นะครับรู้จักยาเยอะแยะมากมายที่ร้านแอดเองมียาเรียกว่า 400-500 ตัวนะครับแอดก็เองก็จำบางทีก็อาจจะเริ่มสับสนแล้วแต่ก่อนนี่ความจำดีเดี๋ยวนี้เริ่มแย่เหมือนกันนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับชอบกดไลค์ให้กดแชร์ให้แอดสักนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ